สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปดูการทำงานของเครื่องแยกกาก ของ MTT รุ่น TZ หนึ่งแปดศูนย์ เครื่องตัวนี้สามารถใช้กับฟาร์มวัวนมได้ไม่เกิน สี่ร้อย ตัว สามารถบีบมูลวัวนมได้ สิบถึงสิบห้า คิวต่อชั่วโมง เครื่องตัวนี้สามารถบีบแยกกากเหลือความชื้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มูลวัวที่บีบออกมาร่วนซุยมาก เพื่อนๆท่านใดอยากทำมูลวัวแห้งสามารถนำไปตากแดดไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งสนิท กรอกถุงขายได้เลย มอเตอร์ของเราใช้ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตะแกรงกับใบเกลียวสแตนเลส ทนการกัดกร่อนได้ดี เครื่องชุดนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานส่งทั่วประเทศ เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่าง และแอดไลน์ได้เลยนะครับ ในชุดมีอุปกรณ์พร้อมใช้งาน มีสายยาง มีเข็มขัด มีตู้ควบคุม พร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ของแบรนด์ชไนเดอร์ และนี่ก็คือภาพการติดตั้งของลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี คลิปการทำไปลายแบบง่าย แต่ราคาประหยัด ใช้งานได้จริงมาฝาก